สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่อง
หน้าต่างพี่จะใส่ตรงไหนพี่อ่ะ
บุญชู Channel นะคะอ่ะเนี่ยนะคะต่อไป
ก็ที่คุยกับช่างพงไว้ไง
อ่ะ
ใส่ตรงไหน
ตอนนี้นะคะ
สั่ง
เรื่องการติดหน้าต่างแล้วนะคะว่าจะติด
ตรงลุงนั่นแหละเอาหนึ่งแล้วก็ใส่ตรงนี้อันนึง
อ่าถ้า
ตรงไหนดีนะคะ
ถ้าตรงนี้เมตรหนึ่งแล้วก็เว้นนี่เมตรนึงเลยนี่
เออ
เออ
ก็เว้นช่องไว้ทำไมไม่บอกแต่แรกวะ
นั่นแหละ
บอกช่างพงแล้ว
ใจหลายหลายเอ็มก็ออกเนาะ
ก็ใส่ว่าเป็นแอร์หรอก
โมเมนต์เอ็ม
เอาตัวใหม่ไหมครับ
ต้องมีหูฟอง
เดี๋ยวเดี๋ยวทำเอาวางลงข้างล่างแม่ที่ล่มในหัวมูน่ะเนาะโอ้ยเป็นตาบ่มีความปลอดภัยเลยวะ
ฟองหลาย โอ้ อืม
สั้นยังกับสั้นเลยนี่
เอาลูกบอกไหม
ไม่เดี๋ยวไอ้ใส่อันนี้ก่อนนะงั้นอ่ะใช้กล่อง
สองสาม
กล่องสามนะ
เนี่ยฮะ
ตัดเท่าเมื่อกี้อ่ะ
ตัดตัดซ้ำกันนี่ไง ตัดซ้ำกันนี่เออกองสาม
สองสามสี่ไปเลย
เล่นใหญ่เนี่ยบอก
ครับ
ฮะ
มันตัดตรงนี้ตัดเขาบอกว่าสองเมตรสามสิบสามจุด แปด
เออ
มันตัดมาสามสิบสาม สอง หายไปสองเส้น
นะ เอฟ ซีท่านนะ
เออ
เพื่อตัดเพื่อตัดคนมาเพื่อไปเลยมันเอาพอดีแล้วมันบริเพื่อหน้าเพื่อหลังเลย
คะก็คือจะใส่หน้าต่างด้านหลังนะคะ แล้วก็ใส่ด้านข้างนะคะ
โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้
ไม่ต้องตัดออกหรอกมัน
ช่างพงแล้ว
เออ
ได้อยู่
เจอกันใหม่
นะคะ
นี่นะ
นะครับเด้อ
หน้าโรงงานมันได้อยู่มันรอยแต้มไม่เฉย
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากผลิตภัณฑ์ ที พี Coffee ที พี Skin ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
วัดเลย
เท่าไหร่ครับพี่
เอาตัวนี้ไปเถอะไอ้
สามสิบสาม
นี่ป่ะ เอาทางตัดมาก่อนก็เอาทางปลายไปนู่น มันจะไปดึงไปดึงนู่นนะปากมันเปียก
ขีดขีดไว้ก่อนสามสิบสามจุด
สองเมตรสามสิบสี่
สองสองร้อยสามสิบสามโมเมนต์บอก
เอาสองเมตรสามสิบสี่เลย
เออ
เมื่อกี้ก็บอกสองเมตรสามสิบสามจุดแปดเอาสามสิบสี่เลย
อ่ะสามสี่เลย
มันเด้งขึ้นนี่
ตัดเพื่อเพื่อยัดเยียดเข้าไป
มันก็ต้องเผื่อหรอกสามสิบสี่ระยะเยียดแล้ว
กันไหน
เผื่อเล็กเลยเฮ้ยมันมาเป็นอย่างอื่นเลยว่ามันกินนุ่มเลย เอาต้องไป เออต้องไป นั่นแหละหน้าเรียบมันอยู่ฝั่งนี้ไง ทุบไปทุบไปเพื่อนสร้างบ้านเจ้าของ
เราก็สั่งแล้วมันจะของจ้างอย่างเดียว
ผมผมผมยังไม่พร้อมครับ เอฟ ซี
ยังไม่มีเงินลูก
ลุงลุงคลิปเกือบมืดแล้วเด้เมื่อเช้าดิ
สร้าง สร้างประเด็นไปเศร้าเลยพวก
คลิป ของเอสไนนะเกือบมืดแล้ว
ท่านไม่มีเงินลูกก็ยังบ่พอ
อันอันนั้นก็ยังไม่พร้อม
อะไรก็
ที่ผมยังไม่พร้อม
มืด
ถ้าเกิดผมทำแล้วใครจะทำบ้านล่ะ เอฟ ซี คุณได้เพิ่น
นี
เฮ้ย่ น่าเบื่อที่พายแต่ละคน
อืม
เดี๋ยว
ลุงนะคะก็ไปไป
มันเป็นจังไหนลุงสามสิบสี่แล้วไง
ไปดูคลิปมาแล้วนะคะเอฟ ซี อ่า
เจ้าต้องเป็นสามหาเท่าน่ะ
ลุงดูคลิปทุกคน ลุงดูคลิปทุกคน
เอ๊ะแต่เสา
เจ้าดันทั้งเทิงคัน
ว่าไม่งั้นจะแต้มแต้มข้างล่างก่อนเอาแต้มข้างล่างเดี๋ยวเขาจะกดลงเอา
หมุนแม่หมุนแม่ หมุนอีกข้างหนึ่งตัว
เออใจเย็นๆ
จับแล้วแต้มแล้วบอก
บ่ได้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 
หนึ่งเมตรหนึ่งเมตรวัดก่อน
บ่ได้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 พี่ยังใส่บ่ได้บ่ผ่าน
เป็นยังไง
เอาหน้าวัดหน้าต่างก่อน เอาหน้าต่างมานิ่งใส่นี่ก่อนเดี๋ยวจะเอานี่มาแปะใส่
เออเอาแมนยูสนะเอาหน้าต่างเอาหน้าต่างมาใส่เราไปหยังบีบเขาเลย
เอ้ย เอาหน้าต่างมาใส่ก่อนมายิ่งน็อตยึดนี่ก่อนหอยไว้เลย
ใส่มันจะหอยได้
เอาไม่ได้
คนก็จับพร้อม
พูดระบอก
แล้วเอาบีบเข้ามาแล้ว เชื่อมเลย
ว่าไม่เรื่อง
รับเลยไม่ได้บอกคุณนะ
เออ
ไอ้
เออไป ยัดไปยัดใส่เลย
ลุงรอดไหม
ตั้งประตูหน้าต่าง
เดี๋ยวก่อน
ไอ้ปฏิบัติธรรมแถวเมืองปาปากเจอมีผู้หญิงสวยมาก เอาทองคำมาหลอกล่อ มาบอกให้ซื้อมีหรือคนมายืนรอ อย่าถิ่มลงให้หน้าเด้อ
เฮ้ยบ่เป็นบ่เป็นยังดอกบ่เป็นให้เอา
มันจะถึงต้นมะพร้าวยับออกมาแน่ถุงขยะนะมะพร้าวกะทิมันจะตายนะ อยู่กับเพื่อนเอามาทั้งสังคมครับถุงขยะนะครับ
เอ๊ะมันกลับหน้าหรือกลับหลังนี่
ทางไหนล่ะยกเลย
ถูกแล้วเนาะ
เอาน็อตเอาน็อตเตรียมน็อตมายิง
ยกลงก่อน เอาไป
เดี๋ยวคอยจะไปเอาน็อตนะ อันน็อตยาวๆเข้าไปใช้มือนั่นน่ะเห็นน็อตยาวอยู่มันมันน็อตสั่นได้ปะวะ
เอาสูงขนาดไหนพี่แอน
เอาเอาเอาซ้ำนั่นละเอาซ้ำนั่นละ
สั่นก็ได้เออ
นี่ซื้อมาอยู่ดิ
ซ้ำกันนั่นละทำทำเอ่อวงกบประตูเลย เออเออเก้ย
นวดเงาน่ะ
นั่นละเออ
น็อตเราไปไหนหมด
น่าจับอยู่บ้าน
นี่ไอ้น็อตอ่ะ
อ๋อ
จับไปเด้อ
น็อตยาวไหน
นี่ซ่อนสั่นก็ได้มันบ่ได้อันเลิกมานั้น
จับเลยจับจับไปดิ
ครับ
จับตามจับไปดิ
โอ้
เอาตำแหน่งนี่บ่
มายิงพี่ดิ
นี่
มายิงข้างในพี่ดิ
สลับมือมันอ่ะ
โอ้ยตีนถือกันเนาะ
ยูยูชนขอบเลยใช่ไหมครับ
เข้ามากกับหูจักบอกส่งสัญญาณกันเนี่ยตีนถือหัวเจะเลย
ยูชนขอบใช่ไหมครับ
ของเสื่อมเลย เอา
เอายัง
ยิง
เอาแล้ว
นี่นะคะก็ทำการติดตั้งหน้าต่างนะคะ
อย่าขยับอย่าขยับ
ก็ตอนนี้เจาะสกรู
พอพอ
เจาะน็อตน็อตนะคะ ก็ไขน็อตไว้ก่อนนะคะ
เอาเด้อยิงทุกเจอเด้อ
เพื่อที่จะทำการติดตั้งเหล็กนะคะ เอฟซี
ดูขอบอะไรมันเสมอกันไหมครับนี่
ครับ
เสมอกันนะ
ชนนะครับ
ขอบห่างนอกในไหนมันเท่ากันเด้อ
เฮ็ดก็ปล่อยได้เฮ็ดง่ายๆได้ เออนั่น
เอาเอาเอาตัวนี้มาใส่กันนะ
ก็ใส่ละบาดนี้นะน่ะโอ้ยเอามาใส่ขึ้นมาใส่แต้มใส่เลยบาดนี้ จบนั่นดิ
อืมนี่นะคะช่างพงนะคะ
ง่ายๆข่อยมันง่ายๆ
ทำง่ายๆนะคะ
แต่ว่าเห็นบ่อันเล็กอันนี้มันใหญ่กว่ามันสิเขาลองนี้บ่ได้
อ่า
อ่าเล็กมันใหญ่กว่ามันเขาลองบ่ได้แต่ว่าเฮาก็สิแต้มไปเลยบ่แม่น
อ่า โอเค
เล็กมาเลยรอเล็กมาเลย
เฮา
ใส่ได้ดีนะว่าเข้าได้
เดี๋ยว
โอ้เล็กหวาน
แต้มแต้มก้อนหรือว่ายิงก่อน
คือบ่เล็กดีออกนี่นี่
โอ้
มันไม่ต้องเอาออกไม่ต้องออกไม่ต้องออกแต้มเลย
เอา
เดี๋ยวยิงเอา
เอาละยิงน็อตยาวยิงน็อตยาว
เออ
ยิงก่อนบอก
โอ้ยต้องเอาออกหัวหน้ามันยังเข้าได้ เขาออกนะเข้าได้
เอาออก
นี่นี่เล็กขอบนี่เอาออกนี่
เอาออกซะนะ
เอาออกนะเข้าได้เสื้อคอดีนา
คือคือจะออกได้
เฮ็ดงานต้องคอยนั่นเสื้อคอรนาเฮ็ดงานต้องคอยนั่น
นี่
ตัวแล้วเหรอ
มานี่ออกนี่นี่
เอาออกแม่นี่นะ
นี่เบ็ดป่ะนี่
นี่เบ็ดเด้ อยู่จังไหน
โอ้ย
เกียร์บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องเกียร์ก็ได้หรอก ยากอย่างมัน
เอาใบลูกหมูตัดออก
แม่ลูกแล้วนะแต่ว่าเพิ่นตั้งซื้อ
ตั้งหน้าต่าง
ลูกหมูตัดออกลูกหมู
อันนี้ก็ใส่หน้าต่างแล้วนะคะเป็นใส่ประตูเสร็จแล้วใส่หน้าต่างด้านหลัง
ลูกหมูเราเดี๋ยวเอามาดิ ไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอาลูกหมูมาหน่อยเลยป่ะ
ไม่เห็น
มีลูกหมูน่ะเดี๋ยวก็สิพอเห็นนะนี่
ในห้องนะบอก
เออนี่ในเคยเฮ็ดอยู่เนาะ
อ๋อเก่าลงเขาลงมาเบิดแล้วลูกหมูน่ะของอุปกรณ์น่ะ
นะครับก็ ลุงต่องานเลยนะครับไม่มีตำแหน่งวาง
นี่ในเฮ็ดเป็น
ตำแหน่งนี้ ก็ฝากด้วยนะครับ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่และช่องมนโอมนะครับดูบรรยากาศลุงทำงานไปเรื่อยๆ
นั่นพ่อนั่นดูแล้ว เออนั่นนี่ พ่อป่ะนี่ ยามันสิบาดมือ
ติดน็อตติดน็อตจะเห็นแบบนั้นว้ายอย่าเอาไปที่ทุยีแต่เลยนะ
<laughs>
กันไกรตัดต้นไม้แต่งกิ่งต้นไม้เอามาซ้อกูขึ้นมาสร้างเนี่ยเปียจากบาทสบายเหรอ
เฮ้ยมันมันงัดออกได้อยู่
โอ้ยขี้ประมาณ
นี่นะคะก็วันนี้ติดตั้งหน้าต่างนะคะ
ซื้อ
ติดตั้งหน้าต่างแล้วนะคะ
ข้าวหรือกับข้าวกระดักกระดอ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการติดตั้งหน้าต่างหลังบ้านนะคะ
ตั้งเล็กใส่มันตรงนี้
ก็เริ่มติดตั้งแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมที
งาน
พี
ตั้งเล็ก
มันข่อยมัน
Coffee ที
ใต้ไหม
ง่ายๆสิสังคม
พี Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ
ตั้งใต้นะนี่
สวัสดีค่ะ